อ้าวเดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้เด็กๆแต่งนิทาน นิทานเรื่องนี้จะมีสัตว์ หลายๆตัวเลยเด็กๆช่วยคุณครูแต่งนิทานได้ไหมคะ
ใช่
ได้ไหมเด็กๆอยากให้นิทานของเรามีตัวสัตว์อะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างลูกตัวอะไรดี
ไก่
ฮะ
ไก่
เอามีกระต่ายมีไก่
จีไก่
กระต่าย
มีไก่
มีไก่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
มีไก่ มีตัวอะไรอีกลูก
มีไก่
มีกระต่ายมีไก่มีตัวอะไรอีกคะ
มี
ฮะ
เรือ
อะไรนะ ยีราฟได้มียีราฟด้วย ยีราฟมีอะไรอีกลูก
ลิง
มีลิงด้วยโอเคได้เลยครับ ได้เลยมีตัวอะไรอีกคะ ฮะ มีกระต่ายมีไก่มียีราฟมีลิงแล้วก็มีตัวอะไรอีกลูกมีอีกไหม มีอีกไหม น้องเนทน้องเนทมีอะไรอีกไหมคะ
นก
มีนกโอเคได้มีนกด้วยนะ มีนก เราจะแต่งนิทานเป็นยังไงดีลูก เราจะให้ชื่อว่าอะไรดีนะ คุณครูช่วยนะลิงน้อย จอมเกเรดีไหมคะ จอมไม่เอาเอาเป็นลิงน้อยไม่แกล้งเพื่อนแล้วดีไหมคะ ดีไหม
ดี
ดีนะเอาเรื่องนี้นะ ลิงน้อยไม่แกล้งเพื่อนแล้ว ไม่แกล้งเพื่อนแล้ว แต่เราต้องมีคุณครูด้วยนะ เราต้องมีคุณครูด้วยนะลูกคุณครูเอาเป็นอะไรดี ให้ใครเป็นคุณครูดีลูก ยังมีสัตว์ตัวไหนอีกไหมที่เรายังไม่ได้แต่งมาเรายังไม่ได้เอ่ยชื่อมา เราให้ใครเป็นคุณครูดีคะให้ตัวอะไรเป็นคุณครูดีนะ ฮะเพราะว่าลิงน้อยเกเรไงเรื่องนี้ลิงน้อยเกเรเพื่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีคุณครู คอยบอกพี่ลิงว่าไม่ให้แกล้งเพื่อนแล้วนะอย่างเงี้ยเอาตัวอะไรเป็นคุณครูดีคะ ฮะ เอาตัวอะไรดีพี่น้ำเพชรเอาตัวอะไรลูก
เอา
ฮะ เอาตัวอะไรดี สัตว์ที่ตัวใหญ่ๆอ่ะ
เอาเสือ
เอาเสือเหรอ
เอาเสือ
โอเคเอาเสือได้ลูกเอาเสือเป็นคุณครูนะ มีเสือเป็นคุณครูอ่ะมีเสือเป็นครู เสือ เป็นครู อ่ะเพื่อนเพื่อนในห้องพอหรือยังเพื่อนเพื่อนมีเจ้าลิงนะมีกระต่ายมีไก่มียีราฟมีนก มีตัวอะไรอีกลูกเอาตัวอะไรอีกลูกพอยัง ฮะ
เสือ
เอาเสือพี่เสือเป็นครูไปแล้วลูกพี่เสือเป็นคุณครูไปแล้วพี่บูโน่อยากให้มีอะไรอีกคะ
โต โต
สิงโตโอเคได้มีสิงโตเป็นเพื่อนด้วย อ้าว มีสิงโตด้วยนะ ในห้องเรียนของเรามีสิงโตอ้าวเดี๋ยวคุณครูทวนก่อนนะคะ สัตว์ในห้องเรียนของเรานะคะ มีลิงน้อย มีกระต่าย มีไก่ มียีราฟ มีสิงโต ซึ่งมีเจ้าลิงน้อยเป็นลิงน้อยที่ชอบแกล้งเพื่อนใช่ไหมคะ แล้วก็มีคุณครูชื่อคุณครูเสือ คุณครูเสือจะเป็นคนที่คอยดูแลเด็กๆทุกคนในห้อง โอเคไหมคะ โอเคไหม เอาแค่นี้นะ เดี๋ยวคุณครูจัดการให้ รอแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคนะ นิทานของเด็กๆมาแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูนิทานที่ตัวเองแต่ง โอเคไหม เอานะ มา
ลิงน้อยเจ้าป๋องไม่แกล้งเพื่อนแล้วน่ะ เพื่อนแล้วน่ะ ในป่าใหญ่สีเขียวชอุ่ม มีลิงน้อยตัวหนึ่งชื่อ เจ้าป๋อง เจ้าป๋องซุกซนและว่องไว
อ้าว
แต่มีนิสัยที่ไม่น่ารักเลยคือ มันชอบแกล้งเพื่อนๆไปทั่ว
นิทานของเด็กๆ
เจ้าป๋องเริ่มที่คุณกระต่ายที่กำลังเก็บแครอทอย่างเพลิดเพลิน เจ้าป๋องกระโดดลงมาแล้วฉกแครอทไปซ่อนในพุ่มไม้ อุ๊ย แครอทฉันหายไปไหนนะ คุณกระต่ายยงงวย จากนั้นมันก็ไปแกล้งคุณไก่ที่กำลังจิกกินเมล็ดข้าว
มีเจ้าไก่ไหมคะ
มันวิ่งไล่จนคุณไก่ตกใจบินไปเกาะบนกิ่งไม้สูง
มี
เจ้าป๋อง ไม่ต้องมาแกล้งฉันนะ
ดีไหม นิทานใครแต่งลูก
คุณไก่ร้องโวยวาย
ใครแต่งลูก
เจ้าป๋องเลยแกล้งต่อมันปีนขึ้นไปบนตัวคุณยีราฟอย่างเงียบๆ
ใช่เด็กๆเป็นคนแต่งไหม
แล้วกระตุกหูยาวๆของคุณยีราฟเบาๆจั๊กจี๋ใครน่ะ
เอาแกล้งยีราฟอีกแล้ว
คุณยีราฟสะดุ้งสุดตัว แม้แต่คุณสิงโตที่กำลังนอนหลับสบายๆ เจ้าป๋องก็ยังโยนกล้วยลูกเล็กๆใส่หัวเบาๆ เพื่อให้คุณสิงโตตื่น คุณสิงโตคำรามด้วยความหงุดหงิด
เอา
ทุกตัวในป่าโดนเจ้าป๋องแกล้งหมด ไม่ว่าจะเป็นนกน้อย ช้าง หรือม้าลาย จนไม่มีใครอยากเข้าใกล้และเล่นกับเจ้าป๋องแล้ว
นิทานของเด็กๆ
ทำไมไม่มีใครอยากเล่นกับฉันเลยนะ เจ้าป๋องเดินไปตามลำพังมันรู้สึกเหงาและเสียใจมาก จนเริ่มร้องไห้โฮออกมาใต้ต้นไม้ใหญ่
ใครเป็นคนแต่ง
ทันใดนั้น คุณครูสอนเสือที่แสนใจดีก็เดินผ่านมา
อ้าวคุณครูเสือใช่ไหม
คุณครูสอนโน้มตัว
คุณครูเสือก็มา
ลงมาหาเจ้าป๋องด้วยความอ่อนโยน เจ้าป๋องน้อย เป็นอะไรไป ทำไมถึงร้องไห้คนเดียวล่ะ คุณครูสอนพูดด้วยเสียงนุ่มนวลว่า ถ้าเราอยากได้เพื่อน เราต้องมอบสิ่งดีๆให้เพื่อน ไม่ใช่ความเจ็บปวด การแกล้งเพื่อนมันไม่สนุกเลยนะ เปลี่ยนมาเล่นด้วยกันดีกว่า เจ้าป๋องพยักหน้าและรีบวิ่งไปขอโทษเพื่อนเพื่อนทุกตัวทันที เจ้าป๋องสัญญาว่าจะไม่แกล้งใครอีกแล้ว และชวนเพื่อนเพื่อนมาเล่นเกมสนุกๆด้วยกันอย่างมีความสุขในป่าใหญ่นี้ตลอดไป
นิทานของเด็กๆจบแล้ว เป็นไงใครเป็นคนแต่งนิทานเรื่องนี้คะ ใครเป็นคนแต่งบอกคุณครูสิ ฮะ ใช่คุณครูไหม คุณครูเป็นคนแต่งนิทานเรื่องนี้ไหมคะ
ใช่
ไม่ใช่ คุณครูไม่ได้เป็นคนแต่ง ใครเป็นคนแต่งลูก ฮะ พี่แก้มนิทานนี้ใครเป็นคนแต่งคะ
เด็ก
เด็กๆทุกคนในห้องเป็นคนแต่งนิทานเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้เป็นของเด็กๆทุกคน เดี๋ยว